กลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอู้ อู้ เจอ โอเคครับ ร้องเพลงเลยฮะกลับตัวก็ ไม่ได้โอ้ยแล้วขอบคุณมากฮะ อ้าอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ย ไม่แมวเถอะพ่อเถอะ ไอ้ โอ้ย ขอบคุณทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้โอ้ย อ้าย จ้าปากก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 า ไอ้ต่อมาไอ้ อ่านู บอก ตายแมวแน่ๆตายแมวแน่ๆยับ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 อันนี้ยับยับยับ นั่นแหละครับ ลงไป
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เดี๋ยวนี้อันแนว What the mail แต่ว่าตอนนี้ผมทำให้บ้านผมเป็น smart ได้ระดับหนึ่งแล้วฮะเราเพียงสั่ง Google นะว่าแบบ Hey Google ปิดไฟสตูดิโอ อ่า
โอเค กำลังปิดไฟสตูดิโอ
มีความฉลาด อ่ะเปิดไฟนิดหนึ่งฮะ Hey Google เปิดไฟสตูดิโอ
ได้เลย กำลังเปิดไฟ
อ้าวพูดไม่จบเลย